ก็เลยร้านกาแฟทำไมมันชื่อแบบเครียดเครียด
ชื่อดูเหมือนเครียดใช่ไหมฮะก็คือชื่อร้านของเราก็คือเครียดคาเฟ่ฮะ
ค่ะอืม
ก็คือจริงๆจะให้พ้องเสียงกับภาษาไทยคำว่าเครียดนี่แหละ แต่ว่าเราเติม
อ๋อ
Z ไปนิดนึงเพื่อให้ออกเสียงแบบดูบิดบิดนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือคนก็จะถามว่าทำไมต้องเครียดทำไมต้องเครียดคาเฟ่เราก็จะถามกลับคืนว่าแล้วทำไมต้องเครียด
อ่า
ใช่ไหมคือ ร้านเราจะเป็นคอนเซปต์เหมือนแบบว่าเป็น home ที่แบบว่าอยู่ท่ามกลางเมืองกรุงที่แบบรถติดตรงนี้จะเป็นเส้นรถติดมาก
ค่ะ อ่า
แล้วเราจะเป็นความสบาย
อืม
ความผ่อนคลาย ความอบอุ่น ที่อยู่กันเหมือนบรรยากาศเป็นแบบเหมือนเป็นบ้านเราอะ
ค่ะ อ่า
แบบชิลๆสบายๆมานั่งพักได้อะไรเงี้ยครับก็ทำให้ใช่ทำให้ไม่เครียดเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นแบบ
มันละลายความเครียด
ตึกออฟฟิศเยอะหรือว่าเป็นย่านกลางกรุงที่คนจะต้องแบบ วันๆหนึ่งมีแต่เรื่องใช่
พลุกพล่าน
มีแต่เรื่องให้คิดให้วุ่นวายอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
มีอะไรพิเศษบ้างนะฮะก็อยากบอกว่าร้านนี้เนี่ยคือตัวร้านเนี่ยถ่ายรูปได้ทุกมุม <laughs> ก็คือพวกเราคำนึงถึงจุดนี้เป็นอันดับหนึ่ง
ชอบถ่ายรูป
<laughs> ก็คืออยากให้ถ่ายรูปได้ทุกมุม เพราะว่าคือคนที่มานั่งดื่มกาแฟเนี่ย
ค่ะ
บางทีอาจจะไม่ได้อยากต้องการลิ้มรสกาแฟอย่างเดียว บางทีอาจจะวันน่าจะเป็นวันว่างวันสบายวันชิลๆก็อาจจะมานั่งเล่นแล้วก็อยากจะมาอัพรูปถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ยก็จะบอกว่าร้านนี้ถ้าเกิดลอง
อ่า
เข้าไปดีก็คือจะมีที่ให้ถ่ายรูปเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วที่นี่ก็คือ เครื่องดื่มของเราก็อร่อยเช่นกันครับเบเกอรี่ก็อร่อยนะครับ
อืม
เพราะว่าเบเกอรี่ก็ได้เชฟแบบว่า ชั้นดีเลยนะครับ จากโกลองเบอร์มาเลยอะไรอย่างนี้ใช่ก็แบบทุกคนมากินก็อร่อยติดใจมากนะครับ
ค่ะหุ้นส่วนล่ะคะมีใครบ้างคะ
ก็จะเป็นพี่ๆในบริษัทด้วยกันครับ
ค่ะ
ก็จะมีฮะหลักๆ ก็จะเป็นมีพี่แนนให้พูดไปไม่รู้ทางบ้านรู้จักพี่แนนกับพี่แมนใช่ครับ
ผู้จัดการอะไร ค่ะ
ทำด้วยกัน
ก็ทำสามหุ้น
เป็นสามหุ้นใหญ่ครับใช่ครับ
ค่ะเห็นบอกว่าหมดไปหลายบาทอยู่เพราะว่าร้านก็ใจกลางเมือง
ก็ ใช่ครับ เพราะว่า ค่าที่ก็แพง <laughs> แล้วก็ จริงๆตัวตึกเนี่ยเขาไม่ได้มาเป็นอย่างนี้นะ คือเราทำใหม่หมดเลย
รีโนเวท
คือมันมีแค่กำแพงอะ <laughs> มีแค่กำแพงที่แบ่งเป็นห้องให้เฉยแล้วเราก็ต้องมาทำชั้นลอยเพิ่มทำบันไดเพิ่ม ต่อตัว glass house นี่เพิ่ม แล้วก็ตกแต่งทุกอย่างใหม่หมดเลย
ค่ะ
ก็เลยลงทุนก็ค่อนข้างเยอะ ก็ หลักล้านครับ หลักล้านอยู่แล้วใช่ครับ
ค่ะเรียกว่าทุบกระปุกเลยเงินตัวเองทั้งนั้น
ใช่ครับ ก็เหมือนกับว่าก็ช่วยๆกันทำใช่ครับ ก็คือ หุ้นกันแล้วก็ไม่ถึงกับทุบกระปุกขนาดนั้นหรอกแต่เพียงแค่ ได้เขาเรียกว่าอะไรได้กิจการใหม่มาหนึ่งอย่าง ได้ความรับผิดชอบเพิ่มหนึ่งอย่าง
อ่า
ซึ่งก็ อยากทำอยู่แล้วครับ อยากทำอยากเคยอยากเปิดร้านกาแฟนานมากอยู่แล้ว ร้านกาแฟร้านอาหารอยากเปิดนานมากอยู่แล้ว แต่ว่า มันไม่มีเวลา
อืม
<laughs> แล้วคราวนี้ก็คือบวกกับคนที่ พี่ๆเนี่ยก็คือคุยกันพอดีแล้วลงตัวก็เลยว่าเอ้ยลองเริ่มทำกันดูดีกว่า
ค่ะ
ตอนแรกไม่บอกใครเพราะว่ากลัว ไม่เสร็จ กลัวไม่เป็นรูปไม่เป็นร่างอันนี้พูดจริงๆ คือคิดกันนานมากแล้ว แต่ว่าแบบกลัวไม่เป็นรูปไม่เป็นร่าง แต่คราวนี้พอมันเป็นรูปเป็นร่างจะเสร็จปุ๊บก็เลยเอ้ย มันสำเร็จแล้วแหละเราก็เลยได้บอกมาว่าเนี่ยเป็นร้านเรานะอะไรเงี้ยครับ
ค่ะแต่ว่าด้วยความที่เราเรียนหมออยู่ขอนแก่น
ครับ ใช่ฮะ
แล้วจะบริหารจะมายังไง
ครับก็อย่างที่บอกหุ้นส่วนมี3คนนะครับอีก2คนก็คือจะคอยคุมพนักงานอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ดูเรื่องการเงินดูเรื่องของการ
ค่ะ
take care ลูกค้าอะไรเงี้ยครับก็จะเข้ามาดูแลร้านบ้างส่วนตัวริท
ค่ะ แวะมา
<laughs> ก็เรียนก็คือจันทร์ถึงศุกร์ก็เรียนแล้วส่วนเสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดได้ลงมากรุงเทพก็จะแวะมาดูร้านบ้างเหมือนกัน
อืมค่ะแล้วเรียนล่ะคะเปิดเทอมยังคะตอน
ใช่ครับ เปิดเทอมแล้วเปิดเทอมไปแล้วอาทิตย์หนึ่งฮะ
ค่ะ
นี่ก็ปิดเสาร์อาทิตย์ก็เลยลงมาดูร้านก่อนใช่ครับ ตอนนี้อยู่ปี5แล้วครับ
โอ้
ปี5แล้วอีก2ปีจบ
ค่ะ
<laughs> หนักไหมล่ะฮะก็หนักแน่นอนครับเพราะว่าตั้งแต่เรียนมาไม่เคยมีช่วงเบาเลย
ค่ะแต่หลายคนก็จะเห็นพี่ริทตามงานบ้างอะไรเงี้ยก็เลย
ใช่ครับ ก็คือ มันเพิ่ง ปิดเทอมไม่แหละนะครับเพิ่งหยุดปิดเทอมก็ช่วงที่ปิดเทอมนั้นก็
อืม
ทำงานด้วยครับแล้วก็มีเวลาที่บอกว่าแอบมาทำก็คือตัวนี้แหละ
ค่ะ แอบเหรอ
ที่แอบมาทำไม่บอกคือไม่ได้บอกใครเลยไม่ได้บอกใคร
อ๋อ ซุ่มซุ่มเรียกว่าซุ่มเลย
ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกคือกลัวไม่เสร็จแล้วก็ใช้เวลา2เดือนเต็มกับตรงนั้นที่เริ่มวางโครง ติดต่อทุกอย่างแล้วก็ออกแบบร้านจนมันเสร็จเป็นวันนี้ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเปิดเป็นทางการอย่างเป็นวันแรกอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก่อนหน้านี้ก็ขายมาอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
ที่แบบแต่ว่าเปิดยังไม่เป็นทางการอะไรเงี้ยคนเต็มร้านตลอดเลยดีใจมากคือแบบไม่คิดว่า <laughs>
ก็
คือไม่คิดว่าแบบจะมี คนมาแวะเวียนกินเยอะๆอย่างแฟนคลับมากินเนี่ยไม่แปลกใจเพราะว่าแฟนคลับเขาก็
มาเชียร์
ติดตามผลงานเราอยู่แล้วแต่ว่าคนอื่นๆอย่างพี่ๆพนักงานแถวๆเนี้ยคือเดินผ่านไปผ่านมาหรือบางคนขับรถผ่านแล้วแบบเจอปุ๊บก็จอดเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกดีใจที่แบบว่า
ค่ะ
แบบร้านเราแบบก็ถือว่า คนก็ชอบนะอะไรเงี้ยครับ
ค่ะเป็นเสี่ยหรือยังคะเสี่ยฤทธิ์
โอ้ไม่เป็นเสี่ยแล้วฮะก็ เป็นเด็กตัวเล็กๆคนนึง <laughs> ยังเป็นนักเรียนอยู่เลยก็ รอเรียนจบก่อนแล้วก็ตอนนี้ก็ทำงานเก็บเงินไปเรื่อยๆ
อืม
คาดหวังอีกสักกี่ปีจะคืนทุนดีคะ
ใช่ครับ อีกสักกี่ปีจะคืนทุนเหรอตอนแรกอ่ะคือคิดไว้ว่าก็คงหลายปีอยู่ฮะก็น่าจะแบบ 4-5 ปีอะไรเงี้ยกว่าจะคืนทุนนะฮะแต่ คือตอนแรกประเมินยอดขายไว้ต่ำมาก <laughs> เพราะว่าไม่คิดว่าแบบการเปิดร้านกาแฟจะสามารถทำยอดได้
พุ่งปรี๊ด
แบบเป็นหมื่นต่อวันอะไรเงี้ยคือไม่คิดขนาดนั้นแต่คราวนี้อุ้ย พอมาดูยอดเปิดยังไม่เป็นทางการเลยนะก็แบบยอดก็มาแล้วอะไรเงี้ยก็เลยว่าเอ๊ะ อาจจะคืนทุนเร็วขึ้นน่าจะประมาณเหลือสัก 2-3 ปีอะไรเงี้ยน่าจะเริ่มคืนทุนแล้วครับ
ค่ะก็มา
ครับ ก็เชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการมาก็คือเหมือนกับว่า เราก็จริงๆก็เกรงใจเขาอยู่แบบชวนพี่ๆนักข่าวมาก็เกรงใจอยู่แต่ก็อยากให้มาเพราะว่า เหมือนกับว่ามันก็เป็นความตั้งใจของริทที่ทำร้านนี้ออกมาแล้วก็อยากให้คนรู้จักอยากให้คนได้มาลองกันอยากให้คนได้มาชิมดูเพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทของริทไม่รู้จะทำอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้เลย <laughs> นะฮะก็คืออยากให้ทุกคนลองกันมาดูแล้วก็ ชื่นชอบหรือไม่ชื่นชอบยังไงมาลองกินดูอาจจะติชมได้ทั้งเรื่องรสชาติและการบริการก็ยังไงก็บอกทางริทก็ได้หรือว่าบอกทางพี่ๆที่มาดูร้านหรือว่าบอกกับพนักงานก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
นอกจากลงทุนแล้วเรายังมีส่วนช่วยในการทำอะไรเป็นบาริสต้าด้วยไหมคะชงเองไหม
อะไรนะฮะอ๋อชงเองด้วยฮะก็คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเปิดร้านก็คือไปกำหนดสูตรเองแต่ก็คือเหมือนกับว่าที่ริทมีถ่ายรูปลง IG ด้วยนะก็คือไปพยายามชิมเม็ดกาแฟจะเลือกเม็ดไหนเลือกเมล็ดของที่ไหนจะ เมนูนี้จะรสชาติยังไงเมนูจะขายอะไรบ้างอะไรเงี้ยคือต้องไปกำหนดสูตรให้หมดเลยแล้วค่อยมาเปิด
อืม
ใช่ครับ
ก็
ชวนแล้วกันกับพี่โตโน่ใช่ไหมฮะก็ พี่โน่ติดละครวันนี้นะครับกันก็ติดติวหนังสือจะสอบอะไรเงี้ยก็เลยมาไม่ได้ใช่ฮะ ส่งมาพี่โน่มาเป็นคลิปเลยส่วนกันส่งข้อความมายินดีด้วยนะจุ๊บจุ๊บอะไรก็เนี่ยเขาชอบส่งอย่างเงี้ย ใช่ นะไม่เป็นไรนะกันไม่มา
ค่ะ
ครับ
อ๋อ ดีดี
อะไรนะครับ ความสัมพันธ์โอเคครับก็คือ จริงๆก็ไม่ได้มีช่วงที่อะไรกันอยู่แล้วเพียงแค่ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยเฉยๆใช่ครับ อ๋อ คือถามว่าห่างไหมมันก็ห่างนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้เจอกันแต่ว่าพอเจอหน้ากันมันก็เหมือนเดิมเพราะว่า มันก็เป็นสนุกเหมือนเดิมใช่เป็นพี่น้องเหมือนเดิมก็เดี๋ยวมีโปรเจกต์ด้วยกันด้วย
มีคอนเสิร์ต
ใช่เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตด้วยกันใช่ครับก็
อสรพิษรีเทิร์น
เป็นคอนเสิร์ตชื่อเต็มว่าอะไรนะ
เขายังไม่บอก
อ๋อยังไม่ได้ชื่อใช่ไหม
ยังไม่สรุป
แต่ว่าเป็นคอนเสิร์ตด้วยกันกรกฎาคมนี้เกี่ยวกับประมาณว่าเป็นเขาให้
อืม
ชื่อคร่าวๆมาก่อนแบบผมว่าเป็นเทพบุตรสุดหล่อ7 คนอะไรเงี้ย ซึ่งลิศก็อายปากอายปากที่จะพูดเพราะลิศอยู่หนึ่งในนั้นไงลิศก็แบบ ก็โอเคชื่อนี้ก็ชื่อนี้แต่เดี๋ยวจะไปปรับเปลี่ยนชื่ออีกทีหนึ่งก็ฝากติดตามคอนเสิร์ตด้วยใช่ครับ